ฮัลโหลสวัสดีท่านาชมทุกท่านกันด้วยนะครับคุณผู้ชมในอินชตาแนรมเนาะซึ่งนนี้เราจะมาทำอีเวนต์ปับแชทในสแควรอรบที่6นะครับโอเคยังไม่ให้ทุกคนเข้าไปที่สแควรซื้อภาษาเนาะหลังจากนั้นให้พิมพ์คำว่า w h i s t l e พิมพ์ประมาณนี้ทุกคนแล้วก็กดส่งเลย เสียงอัดเบาเลยนะเพราะว่าตอนนี้เจ็บคอมากไม่รู้เป็นอะไรเจ็บคอแบบเจ็บคอนงะทุกคนอากาศน่าจะเย็นนี่เราก็จะได้กาชาแคดเวพมาเนาะสิบห้าแคดนะโอเคเราจะุ่มกันเลยว่าเราจะเกลือหรือไม่เนาะเฮ้ยอะไรได้เลยสวยทุกคนเราได้สเปรย์เนาะ อืมดีอยู่นะเพราะว่าซูเปอร์แรดกระชากนี่มีน้อยมากเนาะแต่งนี้ที่ไม่ได้ของตกแต่งแหละในช้อนข้าบช้อนเออใก็ยังดีอนะทุกคนโอเคงั้นฝากกดไลค์กดซับ c r i ครกันนะทุกคนโอเคบ๊ายบาย